เบอร์ที่ดีนะคะ ควรเป็นเบอร์ยังไงมันมีคนมาถามแม่หมอหลายคนเลยว่าแบบ เฮ้ยเบอร์นี้หนูซื้อมาแพงมากเลยนะแม่หมอทำไมแบบ เบอร์นี้แบบดีไหมอะทำไมหนูใช้แล้วแบบว่า คิดมากอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอก็เลยบอกว่าเอ้าเบอร์ไม่คิดมากได้ยังไงเลข5ทั้งเบอร์เลยอะคือหนูคิดทั้งเบอร์เลยอะ <laughs> เลข5มันเป็นเลขของความคิดความแบบเขาเหมือนกับว่าเลข5มันเป็นเลขทบทวนตัวเองเลขวิเคราะห์เลขคิดทีนี้ทุกคนถ้ามันมีมากเกินไปอ่ะมันกลายเป็นอะไรล่ะคิดมากถูกไหมทีนี้พอคิดมากแล้วมันเป็นภาวะเชิงไหนในความรู้สึกมันเป็นภาวะเชิงลบนะคะมันไม่ใช่ภาวะเชิงบวก ฉะนั้นแม่หมอเลยบอกว่า เลขที่ดีที่สุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงท้าย5ปิด5หรืออะไรนะแต่มันอยู่ที่ภาวะผู้ใช้ว่าถือเลขนี้แล้วอ่ะคุณมีแรงกระตุ้นเป็นภาวะเชิงลบหรือภาวะเชิงบวก บางคนนะแม่หมอบอกว่าเฮ้ยนี่มีเลข8นะแล้วก็มีเลข6ด้วยระวังเรื่องใช้เงินเปลืองเลข6เยอะไประวังเรื่องชอบลันลาชอบอะไรมากไปแต่ว่าดูจากที่เขาใช้แล้วอ่ะเขาบอกว่าเขามีความสุขขึ้นมากเลยนะที่เขาเปลี่ยนเบอร์แล้วเขามันมีแต่เลข6โอเคเขาอาจจะเลี้ยงเพื่อนอาจจะใช้เงินเก่งอะไรก็จริงแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เดือดร้อนแล้วก็มีความสุขแล้วเขาชอบชีวิตแบบนี้ซึ่งแม่หมอมองว่า มันเป็นภาวะเชิงบวก ฉะนั้นเบอร์ที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้โหเปิดเสน่ห์ปิดท้ายปิดอะไรโอเคไอเบอร์แบบนั้นมันดูเป็นพลังงานที่สมดุลนะไม่เถียงแต่ว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือคนที่ถือไปเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่เขาเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่า สิ่งเบอร์ที่เขาใช้เนี่ยให้ภาวะเชิงบวกกับเขาเช่นบางคนนะบางคนมีเลข74แต่มีเลข74อยู่ด้านหน้านะไม่ได้มีด้านหลังแต่ว่าเลขอื่นเป็นเสน่ห์หมดเลยขึ้นต้นเป็น74เขาบอกว่าตั้งแต่เขามีเลขนี้อ่ะเขาตั้งใจทำงานเขาขยันแล้วเขาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรทำจริงทำอะไรแบบตั้งใจอ่ะเอาแบบสู้อ่ะเอาแน่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่จริงจังคนที่มีความมุ่งมานะ แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขามันไม่แบบเขาเรียกว่ามันไม่ดูยังไงล่ะ มันไม่ดูง่อยๆอ่ะมันดูแบบเริ่มจะเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทำนั่นทำนี่ แม่หมอก็มองว่า มันก็เป็นภาวะเชิงบวก มันก็ไม่ใช่ภาวะเชิงลบมันต้องอยู่ที่ผู้ใช้น่ะพอใจหรือเปล่ากับที่ตัวเองเป็นแบบนี้เอาเบอร์มาให้แม่หมอเช็คปุ๊บ เขาพอใจหรือเปล่าที่เขาเป็นแบบนี้บางคนเบอร์แพงมากเลยนะแต่ว่าอย่างที่แม่หมอบอกพอเอาเบอร์มาให้แม่หมอเช็คปุ๊บแม่หมอก็พูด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 ไปเนาะแล้วเขาก็บอกว่าใช่ใช่ใช่เลยแม่หมอใช่เลย เป็นแบบนี้เลยแล้วหนูไม่ชอบเลยอะแต่ว่าเบอร์นี้ซื้อมาแพงมากเลยนะ แบบแต่ว่าหนูไม่ชอบเลยมันแบบมันเป็นแบบที่แม่หมอพูดเลยแบบคิดมากแล้วก็เป็นคนที่มีกรอบมากเกินไปจะทำอะไรคิดจุกจิกจนบางทีเครียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เบอร์มันดีนะ ไม่ได้มีคู่เสียนะ แต่ว่ามันมีภาวะเชิงลบกับเขาอะพอเขาเอาเบอร์มาให้แม่หมอเช็คแล้วแม่หมอก็ดูให้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นภาวะเชิงลบ เขาเป็นคนกล้าๆกลัวๆจะทำอะไรก็ไม่ทำคิดเยอะคิดมากแล้วก็ค่อนข้างมีกรอบ แม่หมอก็เลยอะถ้าอยากเปลี่ยนก็ลองมาเปลี่ยนดูพอเขาเปลี่ยนไปปั๊บเขาเอาเลขแบบสนุกสนุกชิวๆไปแล้วเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ปรากฏว่าเขาบอกว่าใช่แม่หมอเลขใหม่เป็นแบบที่แม่หมอพูดเลยคือแม่หมอจะให้เขาใช้ไปก่อน แล้วแม่หมอจะไปทักทีหลังว่าเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า เขาจะได้รู้ไงว่าเบอร์ใหม่มันทำงานหรือเปล่า พอแม่หมอพูดไปปุ๊บเขาบอกว่าใช่ใช่ใช่เป็นแบบนี้เลย แล้วมีความสุขขึ้นมากเขาโอเคมากที่เขาแบบ เป็นแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นภาวะเชิงบวกสำหรับเขา แม่หมอเลยมองว่าเบอร์ที่ดีที่สุดเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแพงมากก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นภาวะที่เขาชอบ ขอให้เป็นภาวะเชิงบวก และก็เข้ากับสิ่งที่เขาเป็นในตอนนั้น นั่นคือเบอร์ที่ดีนะ จะถูกจะแพงก็ได้ก็ลุ้นเอา โอเค ขอบคุณมากที่ฟังจบนะคะ ฝากด้วยนะ IG berdede6365 ค่ะ